จะแต่งหน้า
ไหนล่ะ มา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 เดี๋ยวไปบ้านยาลา
เบิงรองเท้าเบิง
อะไรนี่
เด็กกินที่นี่เอาเก็บก่อนเก็บก่อนสัมภาระเก็บก่อน
อ้าวเคลียร์
ดูชุดหน่อยดูเขาตั้งกล้องแล้ว
อืม
อ่ะสวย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 เร็วเร็วเร็วรีบ
ฮะ ลอยแม่
มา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 
สวย
อ้าวจะเอาเม็ดหรือไม่เอา
อ่ะแต่งสวยใครเป็นมือกล้องลุงเอง
ไม่ต้องใส่ก็ได้หรอก
ไม่เม็ดบอ
ไม่มีแมส
ลุงเอกเป็นมือกล้องนะลุงเอง
เดี๋ยวเขาสิว่าบอ
อืมคุณเด้
โอ้ลุงเอกต้องทำหน้าที่ลุงเอก
บ่ใส่เม็ดเขาสิบอนี่บอเขาก็อย่าโพดติ
ให้ให้เอาแกนถ่ายก็ได้
เราก็ไม่ต้องโพส
อืมจะถ่ายนกกันเลยใส่กล้องตัวนั้นเลย
แล้วเราก็ค่อยๆถ่าย
เอากล้องลุงเอกนี่แพงที่สุดเนาะ
อ่ะมา
ต้องลองเร็ว
งานเยอะ
อ่ะมามา
เออ
ไหนไหน
มาไหนเราเล่นแกนอ่ะ
เหลือไว้ให้ย่าเท่าไหร่เองไม่มีก้อนใหญ่ กินเบิร์ดหรอมั้งนี่
อะไร
ยังไงเลย
เค้กเค้ก
หืม
เอามาจุดก่อนเดียวก็พอแล้วละ
จุดก้อนเดียว
ตอนเดียว
หา เอาเทียนมาสนะเลย
Happy birthday to you
Happy birthday to to มา
เอาแต่ใส่รุมๆ
แอมแอมแอมดูนี่สะโพกสะโพกสะโพกดัก
เออ ไม่เป็นไรหรอก
เท่าพี่แอมยังพี่แอมหกสิบแล้ว
อ้าว
อันนี้เท่าไหร่
มามามาไหน
อ้าวคือบ่
ห้าสิบ
แกนเอาเทียนมา อีกนิดเดียวจะเข้าพี่แอมไม่เป็นไร
โอ้ยจะเท่าพี่อาร์มแล้วอีกนิดเดียวเองพี่อาร์มหกสิบนี่
ไหนล่ะใครจะถ่าย
อ่ะ
เอาถ่ายจากไหนมาไหนนี่
นี่อ่ะพี่อาร์มถ่าย
เอาแกนถือกล้องถ่ายได้ด้วยลูก
ไหนไหนกล้องกล้องใครอยู่
ไม่ตั้งกล้องให้แล้วก็มาด้วยกันทั้งหมดเลยลูก
นี่นี่นี่กล้องนี้นี่
กล้องนั้นทำอะไร
อย่าเอาอย่าเอากล้อง
ถ่ายวิดีโอ
นู่นเอาพิซซ่าน่ะมาตั้งน่ะ
พี่แอมเลย
เออกล้องนั้นถ่ายวิดีโอไม่เป็นไรอาเจนเดี๋ยวพี่อาร์มถ่ายเอง
เออคือ เอาเทียนจุด
เอาแกนก็เอากล้องตัวเองมาถ่ายหน่อย
โอ้ยไอโฟนอีกต่างหาก
พี่หน่อยมามา
เดี๋ยว
อ่ะไม่เป็นไร
บังแอ
กล้องกล้อง
ไม่เป็นไรเอากล้องพี่อาร์มนี่แหละชัดเจ๋ว
มเพราะว่า กางเกงไม่ไม่
กล้องพี่เรนมาไปเรียกพี่เรนมา
เอา
กางเกงไม่ไม่
ไหนพี่เรนมาหรือยัง
โอ้ยเผาเลยตัวนี้
ไม่สวยเลย
ไปเรียกพี่เรนมาจ้ะล่ะไหนพี่เรนมาหรือยัง
เข้าแล้วเหรอเรา
ต้อง
ไหนพี่เลนเอาเอาพี่เลนมาเร็ว
อันนี้คือ
พี่เล่
แทนพวงมาลัยแพงกว่าพวงมาลัยอีกนะนี่
นี่มาไล่ตามตลาดใหญ่
ๆพวงมาลัย มีแต่พวงมาลัยรถ
ไง
สิบแปด
แกนกับเลนไปยืนคุมเอาเลยแม่ได้แค่นี้
เอาอันนี้เอาไว้ทำไมโชว์โชว์ไปก่อน
อ่ะก่อนที่จะมานี่หมดขยะในรถเต็มเลย
เอาเอาไว้
รอเทียนป่ะ
ได้ละ
ไม่มีใครบอก
เก็บภาพทั่วๆไปก่อน
ไม่ก็ว่ายายรถเลย เอ้ยยายเคยเป็นไร
มียายยายสาวด้วยนี่
ไหนล่ะเรียกพี่เรนมาจ้ะล่ะลูก
เอาแกนไปเข้าห้องน้ำอยู่
ไหนพี่เลน
โอ้ยยังบ่ดังสูงน้ำกันโต
อ๋อพี่เล็กเข้าห้องน้ำอยู่
เอา
อืม
เอา
อ้าว
เดี๋ยวรอพ่อเองก่อน
เออบังบังพี่แอมไว้
ดังสูงน้ำกันอยู่ลุกขึ้นมา
พี่แอม ดูกางเกงสิ
เอา
โอ้ยบ่อยากเข่าเว้ย
เป็นอยากข่าว
ดูแต่กางเกงลุงอีก
อยากเย็น
พี่เลนมา
ของเดียว
ได้ครบหรือยัง
ลูก
พารากอนเสาอายุ
ครบเต็มไหม
นี่นะ
เอา
อันนั้นล่ะ
ไหน
พี่เลนเข้า
พี่เลน
พี่เลนล่ะ
ห้องน้ำอยู่
รอพี่เลนก่อน
พี่แรน
เรนพี่เรนพี่เรน
อ่าพี่เรนเอากล้องมาถ่ายรูปด้วยลูกเอากล้องมาด้วย
รอยายหวานก่อน
โอ้ยน่ะกล้องพ่อพอแล้วมา
กล้องพี่เรนมา กล้องพี่เรนอยู่ไหนลูก
ไม่เป็นไรกล้องพี่อาร์มเอา
เอาจับด้วยกัน
อ่าจับด้วยกัน
อ่ามา
อ้าววันแม่ปีนี้
มามา
ขอให้แม่มี
อ่าเดี๋ยวให้ยาตัดก่อน
สุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักที่พึ่งของลูกๆหลานๆเอาเปล่า
อืม
ใครอีก
อ่าอายุมั่นขวัญยื
ขวัญยืน
น
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเร็วๆ
อ่ะพี่เรนต่อ
เอา
ถูกรางวัลที่หนึ่งไปให้แอมสักล้านหนึ่งสองล้านสอง
เออ
ขอมีความสุขมาก
ล้าน
ๆ ในวันแม่
อ่า อ่า
สาธุ
อารับพรรับพร
สาธุ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยบารมีของคุณพ่อคุณแม่โดยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชและสิ่งปกปักที่สะและบุญกุศลที่สะสมมา
อ่ะพี่อาร์มานี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมไม่เป็นไร
ขอให้บุญกุศลนั้น
ไปแอมไปเปลี่ยนพี่อาร์มามาไปพี่อาร์มามา
จงกลับไปสู่ลูก
อ่า
มา
หลาน
นะ
ทุกๆคนให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้บารมีของคุณแม่ช่วยปกป้องลูกหลานเดินทางใกล้ๆขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้ตามปกป้อง ลูกๆหลานๆทุกคน
ขอให้สอบได้ทุกคน
ใครที่ยังสอบบรรจุไม่ได้ก็ขอให้สอบบรรจุได้
เที่ยง
คนที่ได้แล้วก็ขอให้หน้าที่การงานเจริญเติบโต
ไหน กล้องมันยังไม่เจ้า
จะไปที่ไหนก็ขอให้มีแต่คนรักผู้บังคับบัญชาให้ความรักความเอ็นดู
ขอให้เออถูกหวย รางวัลที่หนึ่งต้นประตู เออเออ
ผู้ใต้บังคับบัญชาให้ความเคารพให้ความนับถือให้เป็นที่รักของทุกๆคน
แล้วบอกจะ
ขอให้โชคดีทุกๆคน ในวันแม่ปีนี้ขอให้ทุกคนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเสียสละ
สาธุ
รับพรรับพร รับพรรับพรมาติละมาติละ
มานั่งตรงนี้ถ่ายมาทางนี้เนาะ
อ่ะ
อ้าวถ่ายรูป
มาเลย
อ่า
มาถ่ายรูป.